โอเคครับ มาดูตอนนี้ก็จะเฉลยปากกาสีแดงนะ เฉลยการบ้านที่ให้ไป มาดูว่าเราจะทำได้กี่ข้อกัน มาดูว่า ข้อที่ 77 ครับ เขาบอกว่าตอนนี้มันแยกตัวประกอบได้เป็นอะไรนะครับ ข้อนี้นะลูกบทพิสูจน์ก็คือเด็กๆก็ลองจับคูณเลยก็ได้นะ จับคูณเลยนะ ซึ่งข้อนี้มัน เหมือนจะไม่มีอะไรเลยปะ เมื่อจับคูณธรรมดาครับ ถ้าตัวนี้คูณตัวนี้มันจะได้เป็นลบ y กำลัง4แต่ตอนนี้เป็นบวก y กำลัง4ตัวนี้ตัดทิ้งไป x เหมือนกันเลย x กำลัง2 y กำลัง2ต้องเป็น x กำลัง2 y กำลัง2ไม่ข้อ1ก็ข้อ2ครูเช็คข้อ 1เลยดีกว่า อันนี้คือเกิดจากการเดานะครับ หลักการเดาก็คือใช้ความรู้สึก ที่มันคิดว่ามันจะเป็นแล้วก็สุ่มเอา เช็คครับ x กำลัง4บวก x กำลัง 3y แล้วก็ บวก x กำลัง2 y กำลัง2ลบ x กำลัง 3y ลบ x กำลัง2 y กำลัง2ลบ x y กำลัง3บวก x กำลัง2 y กำลัง2บวก x y กำลัง3บวก y กำลัง4ตัวนี้ ตัดตัด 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 x กำลัง4บวก x กำลัง2 y กำลัง2บวก y กำลัง4โอเคตอบข้อ1ถ้าเจอโจทย์การแยกตัวประกอบตัวนี้ที่มันไม่ได้เข้าในสูตรคือเด็กๆพยายามที่จะจับคูณ นะครับถ้าไม่จับคูณก็ส่วนใหญ่เขาไม่ถามหรอกเขาจะถามในตัวจับคูณ ทีนี้เด็กๆสังเกตดู เขาบอกว่าค่าของ x บวก y ในเทอมของ ab เท่ากับเท่าไหร่คือต้องทำให้อยู่ในรูป ab ข้อนี้ถ้าเป็นครูทำอย่างนี้ ครูจะจับอันนี้ยกกำลัง3มันก็จะกลายเป็น หน้ากำลัง3บวก3หน้ากำลัง2หน้ากำลัง2หลังกำลัง1บวกด้วย ใช่ไหมสูตรกำลัง3มา จับมันยกกำลัง3หมด ลืมสูตรชั่วคู่เนี่ย จับมันยกกำลัง3หมดเข้าสู่ข้อที่5ใช่ถูกต้อง มันก็จะกลายเป็น บวกด้วย3หน้ากำลัง1หลังกำลัง2 แล้วก็ บวกด้วยหลังกำลัง3เท่ากับ a กำลัง3ได้เป็น x บวก ครูแยกตัวนี้ออกจากกัน เพราะว่า1ส่วน3บวก1ส่วน3ได้2ส่วน3แยก y กำลัง ออกจากกัน นี่ก็จะได้แพทเทิร์น x บวก y มาแล้ว ส่วนตัวนี้เขาบอกว่ามีค่าเท่ากับ b ก็แทนลงไป อันนี้ก็มีค่าเท่ากับ b ทีนี้อันนี้ดึง 3b ออกมาด้านนอก ข้างในก็จะกลายเป็น ตัวนี้มีค่าเท่ากับ a ตัวนี้นะครับที่ยังไม่ได้จับเลขยกกำลัง เป็น x บวก y บวกด้วย 3b ตัวนี้เป็น a เท่ากับ a กำลัง3เท่ากับ a กำลัง3ลบ 3ba หรือ 3ab นั่นแหละ ตอบข้อที่4นะครับ เด็กๆก็จะดูว่าเอ้ยอันนี้มันไม่ได้ยากอะไรนะ คือพยายามจำสูตรลากทำสูตรกำลัง3ให้ได้ เพราะว่าถ้าเด็กๆเห็น1ส่วน3ตัวนี้มันจะต้องใช้เซนส์ว่ามันจะต้องไปทำกับกำลัง3เพื่อที่จะให้มันตัดกัน นี่คือเซนส์ของการทำโจทย์ข้อนี้นะครับ ไปดูข้อที่79ถ้าเราจับตัวนี้กำลัง2ก็จะกลายเป็น x กำลัง2บวกจับไปกำลัง3ไปเลยดีกว่า กลายเป็น x กำลัง3เอาลองเป็นกำลัง2ก่อน เพราะว่า ประกาศไปหมด เพราะว่าไอตัวกำลัง2ด้านหน้าเนี่ยมันเป็นแปลกๆมันเป็นทะแม่ง มันต้องได้เอามาใช้นะครับมันต้องได้เอามาใช้ ข้อนี้ก็จัดการก็ จับมันยกกำลังสองดีกว่านะครับเพื่อใช้ตัวประโยชน์ตัวด้านหน้า หน้ากำลังสองบวก2 xy บวก y กำลังสองเท่ากับ1ลองดูดีนะ ถ้า xy เท่ากับ 7ลบ x กำลังสองลบ y กำลังสอง แล้วก็มาแทนใส่สมการนี้ x กำลังสองบวก2คูณ xy มีค่าเท่ากับ7ลบ x กำลังสองลบ y กำลังสอง บวกด้วย y กำลังสองเท่ากับ1 x กำลังสองเท่าบวก14ลบ 2x กำลังสองลบ 2y กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ1ลบ x กำลังสองลบ y กำลังสองบวก14เท่ากับ1 x กำลังสองย้ายสมการไปเพื่อให้เป็นบวก x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ13ดังนั้น x y มีค่าเท่ากับตัวนี้บวกกันแล้วได้13ถ้าเป็น x กำลังสอง บวก y กำลังสอง บวก x y เท่ากับ7ตัวนี้เท่ากับ13 x y เท่ากับ7 x y เท่ากับลบ6 x y เท่ากับลบ6นะ คูณกันได้ลบ6บวกกันได้1ก็เป็นลบ2กับ3อ่ะ มันเป็นเลขได้ตัวเดียวนะครับก็ได้ keyword ออกมาแล้ว แล้วลองแทนค่าเข้าไป ก็เป็นจริงนะครับ ก็แทนค่าเข้าไปครับก็กลายเป็นลบ2กำลัง3บวกกับ3กำลัง3ก็เป็นลบ8บวกด้วย27เหลือ19นะครับตอบ19แน่นอน เพราะว่าตัวที่เป็นบวกเนี่ยจะต้องมากกว่านะครับเพราะเวลาบวกออกมาแล้วเนี่ยมันต้องได้เลข1นี่คือหลักสังเกตนะครับ ข้อนี้จะใช้ความรู้ในเรื่องของสูตรการประยุกต์แล้วก็การแก้สมการ กำลัง1นะครับกำลัง1ส่วนข้อที่80นะครับที่เป็นข้อสุดท้ายของตอนนี้เขาบอกว่าพจน์ตัวนี้สามารถแยกตัวประกอบได้3ตัว ถามว่า2ตัวในช้อยข้อไหนเนี่ยที่หารลง เด็กๆก็แทนเลขเข้าไป นะครับเมื่อแทนเลขเข้าไปเสร็จปุ๊บถ้ามันแทนค่าแล้วมันเป็น0แสดงว่าตัวนั้นหารลง ข้อนี้ไม่ได้ยากเลยสังเกตตัวสุดท้ายก็จะเป็น x ลบ2 x บวก2 x ลบ7 x บวก7แทนตัวเลขตัวนี้เข้าไปวิเคราะห์ได้เลยฮะ ถ้าข้อไหนแทนได้ถูกตอบข้อนั้นเลยถ้าข้อไหนแทนไม่ถูก ไม่ต้อง ข้อนั้นก็ผิดเพราะว่า สังเกตว่าช้อยด้านหน้าเนี่ยมันมีตัวที่เหมือนกัน แล้วก็ช้อยด้านหลังเนี่ยมันไม่มีตัวที่ไม่เหมือนกันเลยมันมีตัวที่ไม่เหมือนกันหมดเลย ดังนั้นเราต้องแทนตัวที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะพยายามที่จะตัดช้อย ถ้าเป็นครูแทนเลข2เข้าไปก่อนจะเริ่มตั้งแต่ข้อ1 x ลบ2 x ก็มีค่าเท่ากับ2นั่นเอง กลายเป็น2คูณ8ลบด้วย11คูณกับ4 ลบด้วย23คูณกับ2บวก14โอ้โหข้อนี้ไม่เป็น0แน่นอนการันตีแน่นอน ลองลบออกมาดู ยังไงก็ไม่เป็น0ต่อไปข้อที่2ลองแทนเป็นลบ2เข้าไปฮะ2คูณลบ8ลบด้วย11คูณกับลบ2ลบ11คูณกับ4ลบด้วย23คูณกับลบ2บวก14ลองเช็คลบ16ลบ44เป็นลบ60อันนี้ลบบวก46บวก14ก็เป็น60ดังนั้นข้อนี้ตอบทันทีคือตอบข้อที่2นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวประกอบถ้าตัวนี้เป็นตัวประกอบเสร็จปุ๊บ นะครับลองไปเช็คตัวด้านหน้าด้วยดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะ เพื่อความปลอดภัยว่ามันมี3ตัวนะไม่รู้ว่าจะตอบตัวไหนดีเช็คตัวด้านหน้าเพื่อความปลอดภัยข้อนี้เราจะแทนเป็นอะไรเข้าไป 2x ลบ1แสดงเท่ากับ0แสดงว่า x เท่ากับ1ส่วน2แทน1ส่วน2เข้าไป ให้2คูณกับ1ส่วน8ลบด้วย11ส่วน4ลบด้วย23ส่วน2บวก14คอรนอเจอกันที่8อันนี้ตัดเจอกันที่4ง่ายกว่า เจอกันที่4นะ1ลบ11ลบ46บวก56นะครับแบบนี้ โอเคข้อนี้ก็ลงแน่นอนครับตัดแล้วนะครับข้างบนได้เป็น0นะตอบข้อที่2นะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็จะมีการให้การบ้าน เราจะต้องเดินหน้าอย่าเพิ่งท้อแท้81 82 83 84 85 86อ่ะลองดูครับสู้ๆเจอกันในตอนหน้าครับสำหรับตอนนี้พอ